สวัสดีครับผมให้กับรายการในเกมทีมนะครับผม ตอนนี้กับเกม Flappy Bird นะฮะ ก็ เล่นก่อนหน้านี้แล้วล่ะ ขออนุญาตกินนมนะครับ ผมมาต่อเลยครับ ก็อยู่กับเกมไอ้นกเวนนะฮะ ไม่รู้ชื่อเกมมันแปลว่าอะไร ผมขอเรียกไอ้นกเวนกันฮะ กดแท็บเพื่อบินนะฮะ ตอนนี้ผมเล่นโทรศัพท์ฮะ ถ้าเกิดเราก็เราปีนะฮะก็ดูเกมคอม กับผมมาเริ่มเลย ฉันจะบินบินไป แล้วฉันไม่กลัวอะไร นะ โอ้ย สีแดงอีกแล้วท่าน โอ้หน้ามาครับ อุ้ย fucking this ต่อครับ ไม้กางเขนเราอยู่บนอากาศ เห็นครับไม้กางเขน เริ่มมาครับ ครับ 6เกือบถึง7นมต่อแคท อร่อยจังเลยนม วันนี้เขาปิดเรียนนะ วันนี้ก็ไม่ได้เรียนนะ เขาปิดโรงเรียนนะ ก็ มีเวลาแค่นั้น หลังจากที่ไม่ได้ไปคลิปนานนะฮะ ไม่ได้ไปคลิปนานเลย <laughs> ยอมก็ได้ ไม้กันเขียนรอยเหมือนเดิมนะ เดี๋ยว เมื่อมืออาจจะมีเกมแก๊งสตาร์ลีโอนะฮะ ก็ลองไปเสิร์ชหาใน Google นะผม ไม่ได้เชื่อมต่อกับ Play Google วันนี้อาจจะมีเกมแก๊งสตาร์ลีโอนะฮะ ก็มาดูกันนะครับผม ก็เป็นเกมหนึ่งเหมือนแนว GTA นะ เหมือนแนว Open World นะฮะ ก็ รอดูตามรอดูนะฮะ แสดงน้ำมันภาค2ผมไม่รู้ว่ามีใครสงสัยไหมว่าจะทำอีกไหม ทำครับ แต่ตอนนี้ยัง ไม่มีอารมณ์จะเล่นฮะ มันน่ากลัว เอา10ถึง10 10 10 10 10 นิวสกอร์10มาได้เหรียญ ทองนะฮะ มันจะมีให้ตัดปรับแต่งนกนอกมือของกิลัน เหนื่อยใจจริงๆต้องมาบังคับไอ้นกเวนนี่บินอีก เป็นนกหรือว่าตุ่นวะเนี่ยแม่งปากแม่งใหญ่ ก็เป็นเกมก็ถือว่าสนุกนะ พอเริ่มไม่สนุกทำให้เครียดกินนมก่อน ต่อครับ เอาละครับมาแล้วครับ เอาละครับ เริ่มมาแล้วครับ มา6โอ้ โห ไปครับ9ครับ 11นะฮะโอ้โหมาจะถึง20ไหมครับเรามาดูกันครับ ฉันจะเป็นดังนก ให้ฉันจะบินให้ไกล บินได้แค่นี้นะครับ โอ้โห ทำไมเกมนี้เล่นเรายิ่งเครียดตรงนี้ <laughs> ก็ อย่างที่ผมพูดไปก็คือเกมแก๊งสตาร์ลีโอนะก็รอดูกันครับ มาครับ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมนะใครชอบกดถูกใจหรือไม่ก็ Subscribe นะครับผม ก็อย่าลืมคอมเมนต์ฮะมี ติชมก็ได้ฮะอยากดูเกมไหนที่อยากดูเกมไหนในมือถือนะก็บอกผมนะผมจะเล่นให้ดูนะผมต้อง ไปครับบ๊ายบาย